แซบ แซบครับ ทำเป็นไม่ได้ยิน Action แซบ Action แซบ Action แซบเดินมาอย่างนี้ แซบ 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 มา ไม่ค่อยได้ยินแล้วเรา จะทดสอบการได้ยินของแซบ แซบ แซบ เนี่ยไม่ได้ยิน
ไม่ยอม
ทดสอบการได้ยินนะแซบ แซบ อ่าอันนี้ได้ยินได้ยินได้ยิน แซบ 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 อันนี้ได้ยินแล้ว แซบ แซบครับ อ่าอันนี้ได้ยินอันนี้ได้ยิน
แซบ
นี่ไม่ใช่ทดสอบการได้ยินนะ นี่ทดสอบความอยากกินมากกว่า
แซบ
ตอนนี้เริ่มงงแล้ว
แซบแซบ แซบ แซบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ๊ะ
Because they actually keep you dry. So then the water doesn't touch you. Oh, let's see what else is around here. Whoa. Yeah! Paddles for the kayak. Whoa!
ไหนยิงฟันให้ดูหน่อยเพราะว่าไม่เหลือฟันละ เพิ่งเพิ่งรู้ว่ามุมนี้หล่อนะเนี่ย นี่มุมหน้าขาว ถ้าเราจะถามว่าตัวตนของความพยายามเนี่ย แสบเนี่ยเป็น ตัวอย่างของความพยายามเลยนะ คือไม่ย่อท้อต่อการนั่งขออาหารเลยอะ นั่งได้ทั้งวันน่ะ
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่งไหม
นั่ง นั่ง แสบ นั่ง มันไม่ดีนะลูกมะเนี่ย มันไม่ดีต่อหมานะ ให้อาหาร ไม่ใช่ว่าไม่ให้อาหาร ขนม หมาก็ควรจะกินของหมา เพราะว่าหมาแก่ไปหมาก็เป็นความดันได้ เป็นไขมันได้ เป็นโรคเหมือนผู้ใหญ่เลย เหมือนคนเลย ใช่ไหม เข้าใจไหม
หมายความว่าแค่กินกินอาหารหมาดีสุดใช่ไหม
เข้าใจไหม ใช่
เราก็
มันก็จะไปสะสมตอนแก่ไง บางทีหมาเป็นโรคไต เป็นเบาหวาน เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ
ผู้ดิด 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 ผู้ดิดเห็นแสบตั้งแต่ตอนไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ
รู้จักแสบตั้งแต่ตอนไหน
ตอนเด็กๆอะ
หมาที่บ้านภูดิศมีกี่ตัวครับ
หนึ่ง แต่ว่า ตอนแรกๆมีสาม
ภูดิศว่าแสบรักภูดิศปะ
น้องอยู่แล้ว
อย่าไปจับมัน
จับจู่ๆ โอ้ โห
ภูดิศเนี่ยแพ้หมานะภูดิศ
บายบาย